สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บิณฑบาตไม่ต้องเดินให้เมื่อยเพจ เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part 3 เปิดเผยคลิปวิดีโอจากลูกเพจรายหนึ่งที่สามารถถ่ายคลิปพระสงฆ์รูปหนึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลังพบว่ามีการขับรถยนต์มาเพื่อรอบิณฑบาตเหตุเกิดที่ย่านคลองทวีวัฒนาโดยระบุว่าเห็นบ่อยว่าพระรูปนี้มักจะขับรถยนต์มาจอดเพื่อรอรับอาหารจากคนที่มาใส่บาตรที่หน้าตลาดนอกจากนี้ยังเห็นหญิงสาวช่วยขนของขึ้นรถให้ด้วยทางเพจระบุว่าใส่สบงแล้วทรงขับเก๋งมาบินวัดไหนพระแท้หรือเทียมถอถอถอเหลือจะเชื่อผมจะบาปไหมแอบถ่ายพระฮ่าฮ่าพิกัดปากทางคลองทวีอัปเดตล่าสุดมีคนคอยส่งของขึ้นรถให้อยู่หน้าตลาดทั้งนี้ยังเปิดเผยอีกว่าพระรูปนี้หน้าตาคล้ายพระรูปที่เคยตกเป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อนที่มีข่าวว่าพระปีนเสาไฟฟ้าซึ่งหลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่างตั้งคำถามว่าพระในคลิปใช่พระจริงหรือไม่ซึ่งหากเป็นพระจริงทำให้ส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ